สารพันข่าวสารวันนี้ รวมข่าวสารทั่วประเทศถูกใจคอหวย จากนั้นไปดูชาวจังหวัดนครพนม ฮือฮา เจ้าปู่ศาลหลักเมืองนาแกประทับร่างทรง ในพิธีบวงสรวงสมโภชประจำปี ปิดท้ายนี่แหละเมืองไทย จะพาไปล่องแพไม้ไผ่ชมความงามของธรรมชาติ ที่ปางอุ๋งจังหวัดแม่ฮ่องสอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สารพันข่าวสารทุกทิศทั่วไทย
หาดูที่ไหนไม่ได้มาดูที่นี่ Thailand Only ที่นี่ที่เดียวค่ะ
Thailand Only ที่นี่ที่เดียวครับ มาพบกันนะครับกับการเริ่มต้นใหม่ของสัปดาห์
วันจันทร์กลางสัปดาห์แล้ววันนี้วันที่
โอ้โหวันนี้
สิบห้าธันวาคม
ใครที่ติดตามข่าวสารนะครับผ่านทางสปริงนิวของเราเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์
ค่ะ เกาะติดตลอดเวลานะคะ
ตึงเครียดนะครับจากที่ออสเตรเลีย
ใช่แล้วนะคะ
ให้ได้ติดตามกันนะครับ
เราก็เลยจะเบรกอารมณ์กันสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับ
ครับ
Thailand Only กลับมาที่ประเทศไทย แล้วก็เป็นเรื่องที่ Thailand Thailand นะคะ
อ่ะเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่วันที่ สิบห้า
ค่ะ
พรุ่งนี้ สิบหก แล้ว
พลาดไม่ได้เลยสำหรับเรื่องหวยหวยนะคะ
อ่ะข่าวแรกนะครับเอาใจคอหวยกันก่อนเลยนะครับชาวบ้านที่จังหวัดกำแพงเพชร
ค่ะ
เขาเริ่มจะออกหาเลขเด็ดกันแล้วนะครับพบต้นกล้วยประหลาดถูกตัดยอดทิ้งนะครับแต่กลับออกเครือ
ค่ะ
ที่ปลายต้นแล้วก็มีลูกแล้วก็มีปลีด้วยนะครับอ่ะ
เออ
ไปชมเจ้าต้นกล้วยที่ว่านี้กันดีกว่าครับ นี่นะครับไม่ได้มามาลงเสาเข็มอะไรนะนะครับชาวบ้านกำลังมุงดูนะครับแล้วก็ตอกกล้วย
ต่อกล้วย
สูง ตอกกล้วยอ๋อ
จะขอตกใจพี่จะต่อทำไม
ตอก เออใช่ตอกกล้วยโทษทีครับตอกกล้วยนะครับ
ค่ะ
สูงประมาณหนึ่งเมตร
เออ
ด้านปลายเนี่ยออกเครือหนึ่งเครือนะครับมีหวีห้าหวีมีลูกยี่สิบห้าลูกแล้วก็มีปลีกล้วยอีกหนึ่งปลี
ค่ะ
ข้างตอกล้วยเนี่ยนะครับยังพบหน่อกล้วยที่กำลังออกอีกหนึ่งต้นโอ้โหนับเลขไม่ทัน
พี่สสรุปเลขมาหน่อยได้ไหมหนูจดไม่ทัน ขออีกรอบ
เดี๋ยวสรุปให้นะครับภายในวัดบ่อสามแสนสามแสนนะครับตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองนะครับจากการสอบถามพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เจริญพรนะครับอดีตรองผู้กำกับการกลุ่มการสอบสวนตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชรนะครับเปิดเผยว่าได้มาทำบุญสร้างกุฏิให้พระแล้วก็นำต้นกล้วยเนี่ยมาปลูกนะครับแต่ต้นกล้วยกลับเหี่ยวเฉากำลังแห้งตายจึงได้ตัดกลางต้นทิ้งเหลือไว้แต่ตอนะครับต่อมาต้นกล้วยก็ออกเครือออกมาดังกล่าวนี่แหละก็สร้างความประหลาดใจให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นจำนวนมากครับ
ค่ะ อืม ตอนแรกคิดว่าใครเอาไปต่อไว้กับไม้จริงๆ คิดว่าเหมือนคิดเหมือนพี่เจี๊ยบจริงเอ้ยมาตอกไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออนึกว่าเอามีใครมาดามเอาไว้อะไรแบบนี้ใช่ไหม
ถูก อ่ะ ของชูก็ยังเป็นเรื่องของกล้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่านี้ข้ามไปสักนิดนึงไปที่จังหวัดสตูลนะคะไปพบต้นกล้วยประหลาดเหมือนกันค่ะบริเวณริมถนนขาเข้าอำเภอละงูนะคะชาวบ้านเขาก็แห่ไปดูพันธุ์กล้วยส้มนะคะลักษณะของเขาเนี่ยก็คือจะมีเครือกล้วยเนี่ยแยกออกมาสองเครือเนี่ยแหละค่ะมีสองปลีแล้วก็มีกล้วยออกมาจำนวนมากเลยทีเดียวปกติแล้วเราจะเห็นแค่เครือเดียว
ครับ
แต่อันนี้มีสองเครือนะคะชาวบ้านเขาก็ไปนับค่ะเจ้าปลีกล้วยแล้วก็จำนวนกล้วยเนี่ยนับมาได้อยู่ที่สามสิบสองลูก
แต่มีสองเครือนะ
ชาวบ้าน สามสิบสองลูกสิเครือเดียว
ครับ เอาเครือเดียว
แต่ว่ามีสามสิบสองลูกที่อยู่ในนั้นนะคะขณะที่ชาวบ้านที่สัญจรผ่านไปมาก็ลงมาดูนะคะแล้วก็
ครับ
มุมมองแตกต่างกันบางคนก็บอกว่าเอ๊ะต้นกล้วยที่ขึ้นคู่กันเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับหน้าอกของผู้หญิงอ่ะ
โอ
เอออันนี้ก็เป็นการตีความตีเลขของแต่ละคนนั่นแหละ
้ น่าจะเป็นผู้ชายดูนะ อันนี้ <laughs> นะครับอ่ะส่งท้ายกันด้วยอีกหนึ่งที่นะครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
ที่จังหวัดหนองคาย เขามีการพบรอยประหลาดนะครับ เลื้อยขึ้นไปบนรถยนต์ ชาวบ้านก็แห่กราบไหว้นะครับ เพราะเชื่อว่าเป็นรอยพญานาค
ค่ะ
มาให้โชคให้ลาภนั่นเองนะครับ โดยเหตุเกิดขึ้นบนรถของคุณกัญญาโคธิเสนนะครับ อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบ หมู่ ห้า
ค่ะ
อันนี้ต้องบอกให้ชัดๆนะ เจ็ดสิบ หมู่ ห้า นะครับบ้านปะโคนะครับ
ค่ะ
ตำบลปะโค อำเภอเมือง ชาวบ้านที่ทราบเรื่องต่างก็เดินทางไปดูแล้วก็กราบไหว้เป็นจำนวนมากนะครับ หมายเลขทะเบียนของรถคันนี้ไม่บอกได้ไหม
ไม่ได้สินี่เตรียมปากกาจดขนาดนี้พี่อ่ะ
กอไก่คอควายสามสองหนึ่งสอง
อืม
นะครับ
สามสองหนึ่งสองอืม
อ่า เมื่อกี้ตรงกันเมื่อกี้นะ ตรงกับกล้วยนะ
ใกล้ๆเคียงกัน
เอ่อ ซึ่งเจ้าของรถนะครับ บอกว่ามีเพื่อนบ้านนำเลขทะเบียน เอ่อ นำเลขทะเบียนบ้านแล้วก็เลขทะเบียนรถไปซื้อหวยหุ้นแล้วก็ถูกนะครับ ยิ่งทำให้คนแห่มากราบไหว้เป็นจำนวนมาก
อ๋อเคยถูกมาแล้วใช่ไหม
เออใช่
อ่ะงั้นแถมให้อีกสักนิดหนึ่งละกันนะคะไปที่พิษณุโลกเป็นคงยังคงอยู่กันที่เรื่องของตัวเลขเนี่ยแหละค่ะนักเสี่ยงโชคเขาแห่ไปกราบไหว้ขอเลขเด็ดกับเจ้าแม่ตะเคียนยักษ์นะคะขนาดเนี่ย กว้างใหญ่ถึงหกคนโอบเลยทีเดียวจมอยู่ใต้คลองบึงแฝกนะคะที่อำเภอบางกระทุ่มโดยพระครูเสงี่ยมเจ้าอาวาสวัดแม่เทียบบอกว่ามีฆราวาสผู้ถือศีลนะคะปฏิบัติธรรมเนี่ยเดินทางมาอยู่ที่วัดนั่งสมาธิแล้วก็นิมิตเห็นนะคะต้นตะเคียนยักษ์ต้นนี้มีอายุถึงแปดร้อยสิบสามปีนะคะแต่ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลก็พากันเข้าไปกราบไหว้นะคะแล้วก็นำธูปดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยมาขอโชคขอลาภไม่ขาดสาย
โอ้โห โอ้โห เฮ้ยทำไมต้นตะเคียนที่นี่ขาวแบบนี้
แป้งค่ะพี่ทุกคนเอาไปโรยเหมือนกันหมดเลยหาเลขเนี่ยเออ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็เป็นว่ากันไปนะคะอายุถึงแปดร้อยสิบสามปีเยอะทีเดียวนะ
ครับ สามเลขสามมาแรงนะ
เลขสามมาเลขหนึ่งมาเลขสองมานะคะหนึ่งถึงเก้ารับรองมาทุกเลขแน่นอน
คุณชูตั้งประลัมพิธีไหม
ทำไม
คุณดูจะ
อ๋อก็หนึ่งถึงเก้าก็ได้ทุกเลขแหละแหม
เอ่อ อ่ะ นะครับยังอยู่กับเรื่องความเชื่อนะครับที่อาจจะพิสูจน์ลำบากแต่ว่าเป็นความเชื่อนะครับเป็นวิถีของคนไทยโดยเฉพาะชาวบ้านในต่างจังหวัดนั่นเองนะครับที่จังหวัดนครพนมเนี่ยชาวบ้านที่นั่นเขาฮือฮานะครับเมื่อเจ้าปู่ศาลหลักเมืองนาแกนะครับทรงประทับร่างทรงนายตำรวจท่านหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ขณะทำพิธีศักดิ์สิทธิ์สมโภชประจำปีนะครับเดี๋ยวเรามีภาพบรรยากาศเอามาให้ได้ชมกันแบบจะๆเลยทีเดียว
ค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะนี่เป็นนายตำรวจท่านหนึ่งนะ
ใช่ครับที่คุณผู้ชมเห็นนะครับก็คือหนึ่งในผู้เข้าร่วมพิธีบูชาบวงสรวงสมโภชสักการะศาลเจ้าปู่หลักเมืองโบราณนะครับอำเภอนาแกทราบชื่อก็คือพันตำรวจโทสันพิพติภาพนะครับมีผลสาระ มีผลสาสโมนะครับนามสกุลท่านนะครับเป็นอดีตรองผู้กำกับสถานีภูธรนาแกนะครับ
ค่ะ อืม
เกิดมีอาการผิดปกติ ลักษณะตัวสั่นเหมือนประทับร่างทรงนะครับและมีท่าทางคล้ายคนแก่หลังค่อมพร้อมเรียกหาไม้เท้านะครับ
ค่ะ
ก่อนจะเดินรอบศาลหลักเมือง ไม่พูดไม่จาด้วย
เออ
นะครับซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเจ้าปู่ศาลหลักเมืองเนี่ยลงมาประทับร่างทรงนะครับเพื่อสื่อถึงชาวบ้านว่ารับรู้แล้วก็พอใจในการทำพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองแห่งใหม่ทำให้ชาวบ้านที่พบเห็นเนี่ยต่างก็พากันกราบไหว้นะครับพร้อมนำเครื่องเส้นหมากพลูเนี่ยมาถวายนะครับและต่างก็พากันแย่งเอา ขี้หมากพลูนะครับเอาไปเป็นวัตถุมงคลถือเป็นเหตุการณ์ครั้งที่สองนะครับเนื่องจากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับรองผู้กำกับคนดังกล่าวเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะแสดงว่าท่านอาจจะสื่อมีสื่อที่สามารถรับรู้ได้สัมผัสได้แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับสำหรับศาลหลักเมืองอำเภอนาแกนะครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือมาแต่โบราณนะครับ
ค่ะ
และก็เชื่อว่าเป็นผู้ปรปักษ์รักษาคุ้มภัยให้ชาวบ้านเนี่ยมีความร่มเย็นเป็นสุขมาตลอดนะครับเพราะอำเภอนาแกเป็นอำเภอที่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์เคยเป็นพื้นที่สีแดงนะครับที่เคยมีการต่อสู้เพื่อเสรีภาพของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยมาก่อนด้วยครับ
ค่ะ โอ้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ความเชื่อของชาวบ้านล้วนๆเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้อ่ะพักกันสำหรับเรื่องของความเชื่อบ้างมาดูเรื่องของความสนุกสนานกันบ้างนะคะจะได้มีเสียงหัวเราะรับสัปดาห์ใหม่ๆแบบนี้นะคะไปดูกันที่จังหวัดปทุมธานีก่อนเขามีการแข่งขันนะคะเรื่องของเรือขนาดเล็กหรือว่าเรือไม้สปีดนี่แหละค่ะเข้าแข่งขัน
อืม ครับ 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 คือใครเล็กกว่ากัน
ไม่ใช่ความเร็วคือพอมันเล็กแล้วมันจะคล่องตัวไง
<laughs> เออเออเออครับ
อ่าก็ชิงถ้วยรางวัลด้วยนะคะก็จัดขึ้นที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเนี่ยแหละค่ะใกล้ๆกับเรานี่เองนะคะที่ตำบลบ้านฉางค่ะชาวบ้านในชุมชนต่างๆเขาก็ส่งเจ้าเรือไม้สปีดเนี่ยนะคะประเภทเรือสองต่อแล้วก็เรือโดดไม้จริงมาแข่งขันกันมองไกลๆเนี่ยคิดว่าเป็นพวกแบบว่า เรือ ต่างๆนานานะ
เรือยนต์เรือยนต์
ไม่กำลังกำลังมองอยู่ว่านี่เขานั่งหรือนอนเมื่อสักครู่นี้
อาจจะ เหมือนเหมือนเหมือนแว้นมอไซค์ไหมนอนนอนนอนลงไปกับเบาะ
ต้องนอน เออ นั่นน่ะสิก็เขาบอกว่ามันช่วยให้ลู่ลมมากกว่าเนี่ยนะคะก็เรือที่เข้ามาแข่งขันมีถึง
อ่าใช่ครับ
สองร้อย ลำเลยทีเดียวนะคะ ก็ชิงถ้วยพร้อมกับเงินรางวัลค่ะ มีประชาชนแล้วก็เยาวชนจำนวนมาก ประกอบเรือเนี่ยแหละค่ะ เข้ามาแข่งขัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรือที่ประกอบขึ้นเอง แล้วก็ตกแต่งใส่เครื่องยนต์ให้มีความเร็ว ระยะทางการแข่งขันอยู่ที่ แปดร้อย เมตรนะคะ ถือว่าเป็นการส่งเสริมให้กับคนในชุมชนได้ร่วมกันสร้างความสามัคคีแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยโอ้แต่ชอบลีลาการแข่งเนาะ
โอ้สุด สุดยอดจริงๆนะครับ
โน้มเข้าไปขนาดนั้น
ส่วนที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ
ค่ะ
เด็กอนุบาลจำนวนมากนะครับก็ชวนกันไปออกกำลังกายคลายหนาวนะครับก่อนเข้าเรียนเนื่องจากสภาพอากาศช่วงนี้หนาวเย็นนะครับอุณหภูมิลดต่ำลงมากพอสมควรนะครับโดยคณะครูเนี่ยได้ให้นักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงสามนะครับจำนวนกว่าร้อยคนร่วมกิจกรรมการออกกำลังกายโดยการเต้นประกอบเพลงในตอนเช้าหลังเข้าแถวเคารพธงชาติเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับแล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดีด้วย
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเป็นการต้านทานต่อโรคภัยไข้เจ็บครับก็
อืม
สร้างความสนุกสนานให้กับน้องๆนักเรียนแถมยังได้สุขภาพแข็งแรงกันด้วยครับ
ก็เด็กๆทำก็น่ารักดีนะ ให้พี่เจี๊ยบไปทำบ้างไหวไหมนะ ออกกำลังกายแบบเนี้ยคลายความหนาว
โอ้ออกกำลังกายทุกวัน
จริงเหรอทำอะไรคะพี่ออกกำลัง
เออฟิตฟิต
ยังไงออกกำลังกายปลายนิ้ว
นี่เนี่ยเห็นไหมควบคุมน้ำหนักรักษาหุ่นเห็นไหม
โอ้โห สุดยอดนะ
คุณชุมนันท์ก็ออกกำลังกายทุกวันนะ
อ่ะ ออกกำลังกายอยู่กับพี่เนี่ยแหละค่ะ <laughs> นั่งอยู่รอบตัวนะคะอ่ะปิดท้ายไปดูที่ลำปางกันดีกว่านะคะมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ค่ายสุรศักดิ์มนตรี เขาจัดประกวดร้องเพลงหมู่นะคะ ทั้งนายอำเภอผู้กำกับนักเรียนเป็นการจัดขึ้นเฉลิมพระเกียรตินะคะ ที่บริเวณลานรถม้าภายในห้างเซ็นทรัลพลาซ่าลำปางค่ะ เป็นการประกวดระดับจังหวัดเลย เพื่อจะคัดเลือกตัวแทนไปแข่งขันต่อในระดับประเทศนะคะ กิจกรรมครั้งนี้ก็จัดขึ้นเพื่อให้เด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาในพื้นที่กันร่วมถวายความจงรักภักดีนะคะ ผ่านการขับร้องเพลงเฉลิมพระเกียรติไฟบังคับเอาไว้สองเพลงด้วยกันก็คือเพลงพ่อแห่งแผ่นดินนะคะ
ครับ
แล้วก็เพลงวันพรุ่งนี้
อ่า
ใช้เป็นสื่อกลางในการสร้างความรักแล้วก็ความสามัคคีค่ะ ทุกอำเภอส่งเข้ามาประกวดหมดเลย สิบสี่ ทีม งานนี้ก็นอกจากนักเรียนแล้วมีบรรดาผู้ปกครองแล้วก็ประชาชนมาร่วมเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจด้วยค่ะ
นะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมานี่แหละเมืองไทยนะครับจะพาไปเที่ยวสถานที่ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งเมืองไทยนะครับที่มีชื่อว่าปางอุ้ง
ค่ะ อืม อุ๋งค่ะพี่ปางอุ๋งค่ะ
อุ๋งอ่าปางอุ๋งนั่นเองนะครับอาจจะสวยงามเหมือนสวิตเซอร์แลนด์แค่ไหนครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
ค่ะ ค่ะ